สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มาชมพระกันนะครับวันนี้จะเป็นรายการ ละสองร้อยบาทนะครับทุกรายการนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับรายการแรกนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะ นี่ รายการที่หนึ่งนะครับนี่ รายการที่สองครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบองค์ไหน รายการใดนะครับแคปหน้าจอได้นะครับแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้นะ นี่ <coughs> รายการที่สามนะครับ นี่ เป็นพระสมเด็จสามชั้นนะเกศบัวตูมนะครับด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะ ฝังตะกรุดสองดอกนะครับ มีกระเทาะตรงนี้นะครับ ครับ รายการที่สี่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงวัดระฆังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ นี่นะรายการละสองร้อยบาทนะครับ ของต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงพระอรหันต์นะครับ ด้านหลังเป็นปั๊มลายเซ็นนะครับอาจารย์เชื้อวัดพานสูงนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับ มีคราบปลวกเลยนะ นี่ ไม่มีหักซ่อมนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับอันจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มีรอยคราบทองเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีเก็บเพิ่มเลยนะครับ นี่นะนี่เป็นหลวงหลวงพ่อเงินอีกครับเป็นพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะครับตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวหันไฟเข้าหน่อยนะนี่ นี่เลยนะ นี่ รายการละสองร้อยบาทนะครับ นี่นะรายการต่อมานะครับ นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณนะครับ รายการที่นี่รายการนี้ รายการที่เก้านะครับ นี่ครับหลวงพ่อสำริดนะครับ นี่ ต่อมานี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะ เป็นเนื้อดินนะครับหลังตัวหนังสือนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่ รายการที่ อันนี้รายการที่เท่าไหร่แล้ว สิบสามแล้วนะครับนางพญานะครับ นี่ เข่าโค้งนะครับตรงนี้นะฮะ ครับ รายการที่สิบสองนะครับเดี๋ยวผมนับก่อนลืมรายการแล้วหนึ่งสองสาม อ่ารายการที่สิบสี่นะครับนี่นะ นี่นะ เป็นพระลีลาเนื้อผงนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบห้านะฮะ <coughs> เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ด้านหลังปั๊มตาเจดีย์ไว้นะครับนี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับรายการต่อมาเนี่ย พิมพ์ทรงคล้ายๆวัดสุทัศน์นะครับวันนี้นะครับ คล้ายพระครูมูลนะครับ นี่นะ นี่ รายการต่อมาเป็นพระพระปิดตานะครับวัดโคนอนนะครับปีหนึ่งสี่นะ นี่นะโค้ด คมๆเลยนะครับ อ่า นี่นะรายการต่อมานะครับ วันที่ผมไม่ได้พูดรายการไว้ก็แคปหน้าจอได้นะครับชอบตรงไหนนะครับแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์นะครับนี่ นี่นะ เป็นเกจิอาจารย์นะครับเนื้อผงนะครับ ต่อมานี่เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงไปทางวัดเกตนะครับมันจะเป็นนอกพิมพ์ก็ได้นะครับ ผมเคยลงไว้ครั้งนึงแล้วครับเนี่ยเนื้อหาดีมากนะครับ นี่ รายการสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นของวัดปราสาทนะครับพิมพ์เก้าชั้นนะครับ นี่นะผสมมวลสารเก่านะครับ อันนี้มีรอยกดเอกและแกะดูเนื้อนะครับ นี่นะ องค์ไหนถ้าไม่ได้บอกรายการนี้ก็ อาจจะซ้ำรายการนะครับแต่อาจซ้ำเลขที่รายการนะครับให้แคปหน้าจอได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ